ลิ้นจี่อุบลกินได้ทั้งสวน กินได้ทั้งเดือน กิโลละ หกสิบ บาท สวนลิ้นจี่กว่า ห้าร้อย ต้น บนเนื้อที่กว่า สามสิบ ไร่ในตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ อันเป็นมรดกที่คุณตาเปิดสวน ให้เข้าเที่ยวเชิงนิเวศ คือมาให้ลองชิมรสก่อนตัดสินใจซื้อ ไม่ดีจริงก็ไม่ต้องซื้อ มาเดินเที่ยวชมความงามของสวนลิ้นจี่ให้สบายตาสบายใจอย่างเดียวก็ได้ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคไทยสร้างไทย หมายเลข สามสิบสอง พร้อมด้วยนายสิทธิชัยโคสุรัตน์ ประธานคณะกรรมการอำนวยการเลือกตั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และผู้สมัครสสจังหวัดอุบลราชธานี พรรคไทยสร้างไทย ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยช่วงเช้าที่สนามบินมีพี่น้องประชาชนมารอรับ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับเกียรติเข้าร่วมประชุมเรื่อง แนวทางการจัดทรัพยากรเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยมีดอกเตอร์สวัสดิ์ภู่ทอง รองเลขาธิการสภาการศึกษา เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการด้านการศึกษา และคณะผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมรับฟัง พร้อมทั้งได้มีการจัดเวทีเสวนานายอัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบนโยบายเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ผู้เรียนได้รับโอกาส และได้เรียนอย่างมีคุณภาพ พร้อมกำชับให้โรงเรียนและเขตพื้นที่ประเมิน ตรวจสอบประสิทธิภาพตามเป้าหมายของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ได้มอบหมายให้นางสาวสายฝนสารผล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร เป็นตัวแทนรับมอบโต๊ะและเก้าอี้สแตนเลสจำนวน ยี่สิบ ชุด ณ แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี นายวิสิทธิ์ผลดก มอบหมายให้นางสาวกุญชราภรณ์ ภักดีกสิกร ผู้อำนวยการศูนย์บริหารคนพิการจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติเพื่อพัฒนาศักยภาพคนพิการ และการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ของคนพิการ และนิเทศติดตามประเมินผลโครงการของชมรมคนพิการอำเภอบุญทริก สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี จัดการประชุมคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขับเคลื่อนกลไกและพัฒนาระบบคุ้มครองเด็กจังหวัดอุบลราชธานี แบบบูรณาการสู่มาตรฐาน เป็นหลักประกันความปลอดภัยของเด็กและยึดประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้จัดประชุมองค์กรผู้นำศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เพื่อให้สมาชิกองค์การนักศึกษาได้มีการประชุมปรึกษาหารือ ในเรื่องการบริหารกิจกรรมนักศึกษา ซึ่งมีสภานักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สโมสรนักศึกษา และชมรมมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมศรีเมืองใหม่ นางทรงลักษณ์วราภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สี่ ณ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหม้อทอง หมู่ที่ หก ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายธีรพุทธคานทอง เกษตรจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี งานศูนย์บริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยนายรัชตะสุภโกศล หัวหน้าศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งที่สอง ได้จัดกิจกรรมโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพในประชาชนกลุ่มเสี่ยง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่ สี่ โดยมีสมาชิกอสมจากชุมชนบูรณะ และชุมชนแสนสำราญ เข้ารับการอบรม ณ หอประชุมประชาวาริน